ชวนดูพระพุทธชินราชอินโดจีนนะครับ อันนี้ก็ หลากหลายพิมพ์เลยนะครับ จะมีทั้ง แต่งใหม่ของช่างโอเล็กนะครับ แล้วก็ เป็นแบบเดิมๆแล้วก็แต่ง คลาสสิกแล้วกันนะครับ ผม ไม่ตีเป็นแต่งเก่านะครับ เพราะว่า ไม่รู้จะเอาอะไรเป็นเกณฑ์มาวัดว่าแต่งเก่าแต่งใหม่ แต่งตั้งแต่ปีพ.ศ.อะไรนะครับ แต่เอาเป็นว่าแต่งมีอายุแน่นอนนะครับ มาดูองค์แรกเลยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์หายากอยู่นะครับ เป็น พิมพ์ต้อ เป็นต้อหน้ายักษ์นะครับ ก็พระโคตรหนาองค์นี้ สวย สวยน้ำทองนะครับ หนา องค์นี้ไม่ต่อโค้ดนะครับ แต่ก็ดูง่ายนะครับ รอยตะไบพิมพ์พระ เป็นพระรูปหล่อผม ชอบสะสมสายรูปหล่ออยู่แล้ว เนี่ยครับ ดูมี คราบ เบายัง คราบกรวดคราบอะไรยังติดอยู่เลยนะครับ จี๊ดเลยนะครับ พระพิธีดีน่าเก็บนะครับ จมูกยังโด่งนะครับ ไม่มีโดน องค์นี้สวยเดิมๆเลยนะครับเนี่ยพวก คราบเบาหล่อคราบอะไรยัง เกาะติด สมบูรณ์ครับพระสมบูรณ์เลย มีราคานะครับ ผม มีราคาทุกองค์นะครับ สวยนะครับ องค์นี้สวยแล้วก็เป็นพิมพ์หายากด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ต้อธรรมดานะครับ แต่องค์นี้จะพิเศษก็คือ พระสมบูรณ์มากๆนะครับ แล้วก็ เป็นที่ผมบอกพิเศษคือเป็นผิวพายเงินนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตดูไอ้ตรงบริเวณฐานเนี่ยนะครับ จะ ตรงบัวเนี่ยจะเป็นสีแบบ เงาเงาเงินเงินนะครับ ถ้าภาษาทางนักสะสมพระเขาจะเรียกว่าผิวพายเงินนะครับก็ มันไม่รู้ผมไม่รู้ว่า จะเจอพบเจอบ่อยไหมแต่ นานๆก็จะเจอนะครับ ผมก็เลย ซื้อไว้แล้วก็องค์นี้ก็ไม่ได้ต่อโค้ดแต่ก็แท้ดูง่าย แต่สวย สวยด้วยแหละ ผมว่า ถ้าเอาขึ้นคอก็ไม่อายใครอ่ะผมว่านะ ก็ก่อนหน้านี้ก็ให้ดูหลวงพ่อเงินไปช้างคู่ อันนี้ก็มาดู อินโดจีนนะครับ ต่อไปจะเป็น แต่งมีอายุแล้วกันนะครับ องค์นี้ก็แต่งจากเสาห้านะครับ พระ ต่อโค้ด ดูโคตรง่ายนะครับองค์นี้ ดูหน้าท่านครับหน้า นี่ครับเป็นแต่งมีอายุนะครับผมไม่ตีเป็นแต่งเก่านะผมใช้คำว่าแต่งมีอายุ แต่งเก่าผม ไม่นิยามแล้วกัน ไม่มีขอบเขตอะ เก่าคุณเก่าผมไม่เหมือนกัน แต่ผมชอบศิลปะนะครับ บางคนแต่งเก่าต้องต่ำกว่าปี 2500 ลงไปอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเล่นกันจบยากผมเล่นก็ ใช้คำว่าแต่งมีอายุแล้วกัน นี่ครับดู มือ ช่างแต่งนี่บรรจงแต่งเลยนะครับ องค์นี้ นี่ด้านหลัง นะครับต่อ สวยอะเอาเป็นว่าผมใช้คำว่า สวยบวกคลาสสิกนะครับองค์นี้ เดี๋ยวจะซูมโค้ดให้ดู ไม่ต้องกลัวนะครับซื้อ รับประกัน เนี่ยครับคมคม คมจัด เนี่ยมันดูแท้ง่ายๆเลยนะครับ มันอยู่ในถุงนะ ผมขี้เกียจแกะผมเลี่ยมเก็บผิวไว้แล้ว เดี๋ยว ให้หลวงพ่อขยับมาข้างล่างนิดนึง ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย เนี่ยครับ โค้ดมันดูจบง่ายนะครับตรงนี้ สบายๆ ถ้าออกบัตรสมาคมขอเพิ่มอีก700เอ้ยไม่ได้ดิ ต้องมีค่าส่งค่าอีก1,000แล้วกัน แต่ราคาก็โทรมาคุยกันก่อนนะครับ พอราคาก็จะแรงนิดนึงเพราะว่ามันหายาก ก็ไม่แรงหรอกนะผมว่าจะเทียบกับความสวย ต่อไปก็เป็นแต่งใหม่นะครับ นี่ก็จะแบบ มาอีกแนวหนึ่งเลยนะครับ อันนี้เป็นช่างโอ ดูดิครับ จี๊ดเลยสวยนะที่จี๊ดนี่สวยนะครับ แกะลายแกะอะไร แต่ศิลปะช่างโอครับ งดงาม ผมว่าน่าเก็บน่าสะสมนะครับเป็นสมบัติให้ลูกหลานให้อะไร องค์นี้ก็ต่อโค้ดดูง่ายครับดูง่ายผม ซื้อพระ เลือกที่โค้ดดูง่ายทุกองค์ นี่ครับดูรอยตะไบก็จบแล้วองค์นี้ บางคนโอ้โหซื้อ พระวัดใจ50-50แล้วก็มาลงในกลุ่มเก๊แท้ ผมว่ายอมเสียเงินซื้อเป็นองค์ครูสักองค์หนึ่ง แล้วก็มาดู ว่าของแท้เป็นยังไง ช่างโอเล็กนะครับ สวย นะครับจะชอบองค์ไหนสี่องค์นี้ก็จิ้มมาเลยเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ล่างคลิป